มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง เรื่องชุดดำน้ำตา สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์จัดหนักและจัดเต็มในการย้อนรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมของประชาชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มต้นจากการเดินขบวนคนชุดดำไปยังที่ต่างๆที่ทางผู้จัดงานอ้างรายงานของคอปว่าพบคนชุดดำตรงนั้นตรงนี้ โดยหนึ่งในสถานที่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดก็คือการบุกไปยังวัดปทุมวนารามซึ่งผู้เสียชีวิตหกศพนั้นมีผู้หญิงมีทั้งพยาบาลมีทั้งหน่วยกู้ภัยไม่ใช่ชายชุดดำหรือผู้ก่อการร้ายมาจากไหนเลย อีกวันถัดมาในการจัดเวทีผ่าความจริงซึ่งมีผู้วิจารณ์ว่าถ้าเป็นความจริงแล้วไม่รู้จะต้องผ่าทำไมจะอ้างว่ามีมัจจุราชชุดดำหรืออะไรก็ผ่ามะเร็งต่อมลูกหมากไปเสียจะดีกว่าก็ว่ากันไปแต่ในวันนั้นอดีตเลขาธิการพรรคที่เป็นอดีตรองนายกฝ่ายความมั่นคงเป็นอดีตผู้อำนวยการสอช.ขึ้นมาหลั่งน้ำตาบนเวทีปราศัยและประกาศเอาเสียจับใจว่าสงสารเห็นใจเจ้าหน้าที่ทหารที่จะถูกดำเนินคดีถึงขั้นจะไปเรียรายหาเงินมาจ้างทนายมือดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะเมื่อพรรคหรือสมาชิกพรรคการเมืองแห่งนี้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับประชาชนจำนวนไม่น้อยไปเสียแล้วก็จะต้องพยายามหามิตรอื่นมาเป็นกำลังหนุนและช่วยตอกย้ำอีกครั้งว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังเลือกที่จะอิงอยู่กับกองทัพหรือทหารมากกว่าจะเลือกเอาหลังพิงกับประชาชนเพราะเช่นนั้นเวลาที่ได้ยินคำประกาศหรูหราเช่นเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภาอะไรนั่นก็ต้องชั่งน้ำหนักชั่งใจเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก เนื่องจากการก้าวขึ้นเป็นรัฐบาลครั้งล่าสุดของประชาธิปัตย์ได้รับทั้งแรงหนุนแรงดันจากผู้มีอำนาจในกองทัพจะไม่ให้ตอบแทนกันเลยก็ใจดำไปหรือถ้าคิดอีกแง่ให้ร้ายกว่านั้นไปอีกนิดจะยิ่งน่าหวาดเสียวเข้าไปใหญ่เพราะในการดำเนินคดีสลายการชุมนุมของประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นทั้งนโยบายและแนวทางปฏิบัติชัดเจนอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นได้รับความคุ้มครองโดยกฎหมายผู้รับผิดชอบต่อชีวิตที่เสียไป เก้าสิบแปด ศพหรือผู้บาดเจ็บ สองพัน คนนั้นคือผู้ออกคำสั่ง จะไปลากคนที่จะไม่ถูกดำเนินคดีให้เข้ามามีส่วนพัวพันทำไม บิดข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ไปแล้วยังตามมาบิดกระบวนการแสวงหาความจริงและความยุติธรรมในภายหลังอีกเพื่ออะไรแค่จะให้ตัวเองพ้นผิดหาคนร่วมรับผิดด้วยหรือว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรที่พิสดารไปกว่านั้นจะชุดดำน้ำตาหรืออะไรก็ได้ทั้งสิ้นเอามาใช้เป็นเครื่องมือการเมืองได้หมด